ที่พักของไปชิงชิ่วในเมืองว่านเหยา เวลาออกกำลังกายตอนเช้า นี่คือแผนคร่าวๆของข้าเจ้าค่ะ จริงสิท่านอาจารย์ ท่านคิดว่าข้าควรเสี่ยงหรือไม่ หากเจ้าขอความคิดเห็นจากข้า คำแนะนำของข้าก็คือเจ้าควรเตรียมสองมือให้พร้อมสำหรับสิ่งที่เลวร้ายก่อนที่จะลงมือทำ สองมือให้พร้อม จำสิ่งที่ข้าบอกเจ้าเกี่ยวกับเรื่องหลักการของนิกายของเราก่อนหน้านี้ได้หรือไม่ เป็นคนที่ดีที่สุด หวังสิ่งที่ดีที่สุด ทำให้ดีที่สุด และเตรียมพร้อมสำหรับสิ่งที่เลวร้ายที่สุด ในโลกนี้มีความปลอดภัยและความมั่นคง โอกาสและความเสี่ยงมีอยู่ร่วมกันเสมอ หากเจ้าคิดว่ามันคุ้มค่าที่จะลองก็ลงมือทำเลย เพราะข้าจะไม่เข้ามือไปยุ่งเกี่ยวกับความคิดเห็นของเจ้า แต่ในขณะเดียวกันเจ้าก็ต้องเตรียมพร้อม เจ้าก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อมกับสิ่งต่างๆที่ไม่พัฒนาไปตามกระแสที่คาดไว้ เจ้าจะจัดการกับมันอย่างไร สิ่งที่ท่านอาจารย์กล่าวมาก็มีเหตุผล ข้าขอคิดดูก่อน ด้วยคำใบ้ที่ข้าให้ไว้ เจ้ายังไม่เข้าใจอีกหรือ อย่าเร่งสิเจ้าขา ข้ากำลังคิดหาทางช่วยองค์หญิงฉางกู่เดี๋ยวนี้ และรับรองว่านางจะหลบหนีหลังจากการเจรจา ซูเซียวเซียวเป็นหลานของจักรพรรดิแดง ผู้สืบทอดของจักรพรรดิแดง อะ ข้าคิดแผนการต่อสู้ เพื่อให้ได้สิ่งที่ดีที่สุดจากทั้งสองฝ่ายออกแล้ว ในเมื่อเจ้าคิดออกแล้วก็ทำตามแผนเถอะ เจ้าค่ะ เช่นนั้นข้าจะเริ่มทำตามแผนแล้ว ท่านจักรพรรดิแดง ท่านจักรพรรดิเขียว องค์หญิงเซียวเซียวกล่าวว่านางต้องการเข้าพบพวกท่านทั้งสองเพื่อพูดคุยบางสิ่งเจ้าค่ะ เข้าใจแล้ว เราจะไปหานางเอง ดูเหมือนว่านางสุดจะทนแล้วสินะ ข้าคิดว่านางจะอยู่นานกับเรา ข้าคิดว่านางจะอยู่กับเรานานเสียกว่านี้เสียอีก เที่ยงวันแล้ว เจ้ามีเรื่องอันใดที่อยากจะพูดคุยกับพวกข้าสองคนอย่างนั้นหรือ ก่อนอื่น ข้าขอขอบคุณท่านนาทั้งสองที่ดูแลข้าเป็นอย่างดี ถึงแม้ว่าท่านจะรู้แล้วว่าข้าเป็นตัวปลอมก็ตาม ข้าคิดว่าท่านนาน่าจะมองตัวตนที่แท้จริงของข้าออกตั้งนานแล้ว เคล็ดวิชาภาพลวงตาของเจ้านั้นดีมาก ถ้าเจ้าแปลงกายเป็นคนอื่น บางทีเจ้าอาจจะหลอกพวกข้าได้สมบูรณ์แบบก็ได้ น่าเสียดายที่เซียวที่เจ้าเป็นแปลงกายมานั้นเป็นลูกหลานของข้า และเซียวเซียวเซียวตัวจริงก็เสียชีวิตเมื่อ3 ปีก่อนแล้วด้วยน้ำมือของปีศาจจิ้งจอกทูซาน ที่แท้ผู้สืบทอดของท่านก็ถูกลอบสังหารไปแล้ว ไม่น่าแปลกใจที่ท่านเผ่าสูและเผ่าหูแยกทางกับเราอย่างโดดเดี่ยว ตอนนี้ท่านเดาตัวตนของข้าได้แล้ว เช่นนั้นข้าขอเข้าไปเลยแล้วกัน ข้าเป็นผู้ใดนั้น ข้าคิดว่าข้าคงไม่จำเป็นต้องแนะนำตัวใช่หรือไม่ เป็นเจ้าจริงๆด้วย ชิวเอ๋อ อาณาจักรชิงชิวอยู่ห่างไกลจากที่นี่มาก เจ้ามาที่นี่ได้อย่างไรจิ้งจอกพิการอย่างเจ้าถึงมาเมืองบ้านเหยาของข้าได้ เจ้าต้องการอะไรกันแน่ เมื่อคืนท่านน้าบอกว่าหากได้รับโอกาสนั้น ท่านยินดีที่จะนั่งเจรจาสันติกับอาณาจักรชิงชิว ดังนั้นข้าจึงอยู่ที่นี่ พวกท่านรู้ใช่หรือไม่ว่าสิ่งนี้คืออะไร นี่คือ ป้ายคำสั่งจักรพรรดิไป ตั้งแต่สมัยโบราณในโลกแห่งขุนเขาและทะเล การได้เห็นป้ายจักรพรรดิไปก็ราวกับว่าได้เห็นจักรพรรดิไปข้าไปชิงชิวจักรพรรดิไปรุ่นที่7เป็นตัวแทนอย่างเป็นทางการของเผ่าไปและเผ่าถูซานเพื่อเจรจาสันติกับผู้อาวุโสของทั้งสองเผ่า เผ่าซูและเผ่าฮู เผ่าถูซานได้ลอบสังหารผู้สืบทอดของเผ่าซูและเผ่าหูของข้าและตัดมรดกของทั้งสองเผ่าของเรา ตอนนี้สงครามมาถึงจุดที่ไม่อาจเปลี่ยนแปลงได้แล้ว น้ำมือของเผ่าไป เผ่าถูซาน เผ่าหูและเผ่าซูต่างเปื้อนเลือดกันมากแล้ว ความเกลียดชังการแบ่งแยกความเกลียดชังการสังหารหมู่ในสนามรบสาวน้อย เจ้าคิดว่าความเกลียดชังที่นองด้วยเลือดเช่นนี้จะสามารถสงบศึกด้วยคำพูดเพียงไม่กี่คำนั้นหรือ ข้าทราบเรื่องนี้ทั้งหมดแล้ว อาจารย์ของข้าได้บอกข้าว่าเกี่ยวกับเรื่องการสังหารลูกหลานของท่าน ท่านนาครั้งนี้ข้าไม่ได้มาเพื่อปัญหา ท่านนาครั้งนี้ข้าไม่ได้มาเพื่อแก้ไขปัญหามากกว่าสร้างปัญหา ได้โปรดฟังที่ข้าพูดก่อน <coughs> ข้ารู้ได้ชัดว่าข้ารู้ชัดถึงความไม่พอใจของท่านที่มีต่อเผ่าไปและเผ่าถูซาน ไม่ใช่แค่ปัญหาระหว่างทั้งสองท่านในเผ่าทั้งสองท่านเป็นความกังวลเกี่ยวกับท่านแม่ของข้าที่เป็นผู้นำเผ่าถูซาน ซึ่งเดิมทีเป็นเผ่าที่อยู่ล่างสุดในทั้งสี่เผ่า แต่จากการวิเคราะห์ขั้นสุดท้ายของข้าแล้ว เหตุผลที่ท่านพ่อของข้าจากไป พวกท่านไม่มีผู้ใดเชื่อฟังเลย และการสังหารผู้สืบทอดของท่านเป็นเพียงการกระตุ้นให้พวกท่านแตกแยกจากเผ่าจิ้งจอกที่เหลือ ข้อพิพาทนี้เกิดจากการหยุดชะงักของมรดกผู้สืบทอดและจุดประสงค์ของการมาเยือนเมืองว่านเหยาของข้าคือหวังว่าท่านจะสามารถกลับไปที่เผ่าจิ้งจอกสวรรค์ของเราได้ จิ้งจอกสวรรค์ของเราสามารถเป็นเหมือนความปรารถนาสุดท้ายของพวกท่านทั้งสี่เผ่ารวมกัน และช่วยเหลือซึ่งกันและกันดังนั้นจึงเป็นทางออกที่ดีที่สุด การแก้ไขปัญหา เราเป็นครอบครัวเดียวกัน และข้าเป็นผู้สืบทอด และข้าจะเป็นผู้สืบทอดของท่านน้าทั้งสอง ดังนั้นมรดกของเผ่าไป เผ่าทูซาน เผ่าซูและเผ่าหูจะรวมอยู่ที่ข้าคนเดียว ให้ข้าจักรพรรดิไปเป็นผู้สืบทอด และข้าจะส่งต่อให้รุ่นต่อไปของทั้งสองเผ่า ของพวกท่านเมื่อข้าโตขึ้น เพื่อให้ความขัดแย้งระหว่างเรายุติลง ข้าคิดว่าเจ้าสามารถแก้ไขปัญหาเรื่องมรดกได้ แต่เจ้าจะวางแผนรับมือกับสงครามอย่างไร ปีศาจจิ้งจอกทั้งสี่เผ่าของเราต่อสู้กันในสนามรบจริง และความบาดหมางนองเลือดที่แท้จริงไม่สามารถแก้ไขได้การวางหมากที่ชาญฉลาดแบบนี้ ในปี 2233 ของปฏิทินซานไห่ มนุษย์ได้ถูกเรียกว่าผู้กลับชาติมาเกิดมายังโลกแห่งขุนเขาและทะเล เพื่อพยายามลงโลกแห่งขุนเขาและทะเลให้กลายเป็นหนึ่งเดียว ต่อมาเผ่าซูและเผ่าหูได้ตระหนักถึงความเลวร้ายของผู้กลับชาติมาเกิด ทั้งสองเผ่าจึงได้เข้าร่วมและยอมจำนนต่อพันธมิตรหนึ่งศูนย์ซึ่งรวมรวมเป็นหนึ่งใน7เผ่าที่ต้องการกำจัดไปชิงชิวและชะลอการเติบโตของจักรพรรดิไปรุ่นที่7ของจักรพรรดิจิ้งจอกสอนเป็นเวลา3 ปี3 ปีต่อมาผู้โสของทั้งสองเผ่าของเผ่าซูและเผ่าหูได้รับความช่วยเหลือจากจักรพรรดิไปเพื่อเอาชนะแผนการของเหล่าผู้กลับชาติมาเกิดในคราวเดียวและฟื้นฟูความสงบสุขและความมั่นคงให้แก่โลกแห่งขุนเขาและทะเล เนื่องจากข้าเป็นจักรพรรดิไปข้าจึงมีสิทธิ์ในการแก้ไขบันทึกประวัติศาสตร์ข้าจะเขียนประวัติศาสตร์ลงในสมุดบันทึกประวัติศาสตร์แบบนี้ท่านน้าทั้งสองคิดเห็นอย่างไร อ่ะข้าเกือบลืมไปข้ารู้ว่าท่านน้าทั้งสองได้จับตัวองค์หญิงแห่งเผ่าฉางกู่มาถ้าท่านตอบตกลงที่สงบศึกข้าสามารถแก้ไขปัญหาของทั้งสองเผ่าฉางกู่ได้เช่นกัน เอาหูเจ้ากำลังทำอะไรเราโดนหลอกแล้ว ตั้งแต่วินาทีที่ข้าเข้ามาในห้องข้ารู้สึกได้ว่าความรู้สึกที่เข้ากันได้อย่างน่าประหลาดและหลังจากที่ฟังคำพูดของนางข้าก็มั่นใจในความรู้สึกของตัวเองมากขึ้นไปชิงชิ่วเป็นเพียงเด็กน้อยนางจะพูดจาละเอียดอ่อนแบบนี้ได้อย่างไรข้าพูดถูกไหม เฟิงโบ สมกับที่เป็นจักรพรรดิเขียวผู้ที่ได้ชื่อว่ามีความไหวพริบข้าคิดว่าข้าจะสามารถสวมบทบาทนี้ได้อีกสักหน่อยแต่น่าเสียดาย ถึงตัวตนของข้าจะเป็นเรื่องโกหกแต่สิ่งที่ข้าพูดไปเมื่อครู่นี้เป็นความจริงเพื่อเป็นผู้สืบทอดของท่านทั้งสองเพื่อแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นสิ่งเหล่านี้เป็นความคิดเห็นที่แท้จริงของชิวเอ๋อต้องการให้ข้าส่งต่อคำพูดให้พวกท่านผู้โสเฟิงเจ้าเอาไปชิงชิวไปไว้ที่ไหน ท่านทั้งสองลองเดาเอาสิ ภายในคุกของเมืองว่านเหยา ถ้าปล่อยให้ผู้โสไว้เช่นนั้นเขาจะไม่สามารถเอาชนะจิ้งจอกแดงและจิ้งจอกเขียวได้ไม่ท่านปู่เฟิงบอกข้าว่าเขามีวิธีหลบหนีจากเมืองว่านเหยาได้ทุกเมื่อไม่อย่างนั้นข้าคงไม่ให้เขาไป ตอนนี้พวกนางรู้ตัวตนที่แท้จริงของข้าแล้วและพวกนางจะต้องให้คนมาจับตัวข้าอย่างแน่นอนและนี่คือวิธีที่ดีที่สุดในการหลบสายตาของพวกเขา เสี่ยวเหยาคุกนี้ใหญ่เท่าไหร่กับเขาวงกตไม่มีผิดเจ้าแน่ใจแล้วว่ามาถูกทางแล้วใช่หรือไม่ ครั้งสุดท้ายที่จิ้งจอกเขียวมาที่นี่ข้าก็ได้ตามนางมาและไม่มีทางจำผิดแน่นอนข้าจะใช้โชคหลายร้อยปีของท่านแม่เป็นประกัน โอ้ย โอ้ยเจ็บผู้ใดเป็นคนออกแบบคุกแบบนี้กันทำไมมันถึงได้ลึกขนาดนี้เสี่ยวไปเจ้าลองดูสิ นี่คือทางเข้าห้องขังที่องค์หญิงเผ่าฉางกู่ไว้ มันใหญ่ยิ่งนักคนที่อยู่ด้านในหลังประตูนี้คือองค์หญิงเผ่าฉางกู่หรือไม่